บทภาวนาห้องชั้นบน ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คริสตศักราช สองศูนย์สองหนึ่ง หัวข้อ ยกเราขึ้น พระวจนธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมเอสเธอร์ บทที่ สิบ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สาม กษัตริย์อาหสุเอรัสมีรับสั่งให้เก็บบรรณาการทั่วราชอาณาจักร ตามแผ่นดินชายทะเล พระราชกิจอันกอบด้วยพระราชอำนาจและอานุภาพ กับเรื่องราวละเอียดของยศศักดิ์อันสูงของโมเดไค ซึ่งพระราชาทรงเลื่อนท่านขึ้น มิได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารของพระราชาแห่งมีเดียและเปอร์เซียหรือ เพราะโมเดไคคนยิวมีตำแหน่งรองกษัตริย์อาหสุเอรัส และท่านเป็นใหญ่ท่ามกลางพวกยิว และเป็นที่ชอบพอของมวลญาติพี่น้องของท่าน เพราะท่านแสวงหาความสุขให้ชนชาติของท่าน และพูดให้เกิดสันติสุขแก่พงศ์พันธุ์ทั้งปวงของท่าน คำพยานชีวิตโดยคุณโจนาธานสกอต คอนเนตทิคัต สหรัฐอเมริกา ขณะที่ดิฉันอ่านพระคัมภีร์เอสเธอร์ ดิฉันพบรายละเอียดที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน นอกจากโมเดไคจะได้รับคำสรรเสริญทั่วราชอาณาจักรในตอนท้ายของพระคัมภีร์เล่มนี้แล้ว เขายังมีตำแหน่งรองจากกษัตริย์เซอร์ซิส และเขาใช้ตำแหน่งอันทรงอำนาจเพื่อเป็นปากเป็นเสียงแทนชาวยิว ซึ่งถูกเนรเทศ และมักถูกริดรอนสิทธิอำนาจในอาณาจักรของเซอร์ซิส ครั้งหนึ่ง โมเดไคเคยเป็นชายไร้อำนาจ ซึ่งนั่งอยู่ที่ประตูวัง แต่พระเจ้าได้ยกเขาขึ้นให้เป็นถึงรองจากกษัตริย์ การสนับสนุนของพระเจ้าช่างน่าทึ่งอะไรเช่นนี้ พระคัมภีร์สอนดิฉันว่า พระเจ้ามีแผนการที่ดีที่สุดสำหรับดิฉัน เมื่อดิฉันประสบกับอุปสรรคปัญหา สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ดิฉันสมควรได้รับเสมอไป บางครั้งความเจ็บปวดของดิฉันเป็นเพียงกระบวนการที่ดิฉันกำลังเผชิญอยู่ ดิฉันพยายามจดจำถึงสิ่งเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อชีวิตลำบาก หรือดิฉันรู้สึกละอายใจ พระเจ้าทอดพระเนตรดิฉันและจะประทานความสุขนิรันดร์แก่ดิฉันแทนความอับอาย ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ หกสิบเอ็ด ข้อ เจ็ด สำหรับพระเจ้า เราสามารถวางใจได้ว่าการร้องไห้และความละอายของเราจะไม่คงอยู่ตลอดไป พระผู้สร้างของเราจะยกเราออกจากกองขี้เถ้าและวางเราไว้ท่ามกลางบรรดาเจ้านายแห่งชนชาติของพระองค์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงช่วยข้าพเจ้าผ่านกระบวนการแห่งความเจ็บปวด หัวข้ออธิษฐานสำหรับคนยากไร้ในชุมชนของเรา คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเห็นความเจ็บปวดและความน่าละอายของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอโปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้ไว้วางใจในพระองค์ว่า จะทรงยกข้าพระองค์ทั้งหลายขึ้นไม่ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะตกอยู่ในสถานการณ์ใด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน